สวัสดีครับ วันนี้จะมาตอบคำถามสุดฮิตนะครับ ว่าลูกกอล์ฟที่ pro v ของเราเนี่ย ที่ว่าราคาพวกเกรด AA ที่ว่าโหลละ 800 เกรด C โหลละ 400 กว่าบาท เกรด D โหลละ 300 กว่าบาทมันต่างกันยังไง นี่นะฮะอันนี้คือเกรด A นะครับ จะไม่มีรอยเลยนะครับ จะมีก็คือมีรอย mark บ้างนะครับ ตามที่เจ้าของเก่าเขาทำเอาไว้นะครับผม ก็แยกเป็นเบอร์แดงเบอร์ดำนะครับ ส่วนเกรดรองลงมาอย่างเช่นตัวนี้เป็นเกรด C นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ490 บาทนะครับ ตัวนี้ก็สภาพลูกก็จะสวยนะครับ แต่อาจจะมีรอยบ้างเนี่ยฮะเห็นไหมฮะครับผม อาจจะมีรอยบ้างนิดๆหน่อยๆแล้วก็รอย mark นี่ก็มีอยู่แล้วนะครับ ส่วนเกรด D dog เรานะครับ คือเกรด D คือตีดีครับ ใครตีดีลูกตีลูกอะไรก็คงจะได้นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ฮะก็คือมันรอยมันก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับ นี่แหละฮะมันก็จะต่างกันตรงนี้ ก็ชอบเกรดไหนก็ใช้เกรดนั้นนะครับผมพูดง่ายๆถ้าเกิดเป็นเกรด AA ของเราเนี่ยก็คือน้องๆของใหม่นะฮะ ครับผมถ้าเป็นรถก็เป็นรถ demo อะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็เกรดรองลงมานะครับ 490 บาทนะครับ เป็นเกรด C ก็จะมีรอยบ้างนะครับ เกรดตีดีนะครับ <laughs> D dog ของเราเนี่ยก็คือจะมีรอยเยอะขึ้นมาครับผม